ซนฮึงมิน สิ้นสุดการรอคอย 10 ปีคว้าแชมป์แรกกับสเปอร์ส 17 ปีที่สเปอร์สไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมป์และ 10 ปีที่ชายคนหนึ่งยืนหยัดอยู่ในสีเสื้อไก่เดือยทองโดยไม่ย้ายหนีไปหาความสำเร็จที่อื่น เขาย้ายจากเลเวอร์คูเซนมาสเปอร์สในปี 2015 ตลอด 10 ปีลงสนามไป 450 นัดยิง 173 ประตูและแอสซิสต์ 101 ครั้งเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกร่วมกับโมฮาเหม็ดซาลาห์ในฤดูกาล 2021-22 ยิงไป 23 ประตูแต่ไม่มีถ้วยรางวัล และในค่ำคืนวันที่ 21 พฤษภาคม 2025 ที่สนามซานมาเมสประเทศสเปนสเปอร์สเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 ในรอบชิงยูโรปาลีกปลดล็อกถ้วยใบแรกในรอบ 17 ปีของสโมสร และนี่คือแชมป์แรกในชีวิตของซนฮึงมินกัปตันผู้ไม่เคยหนีความเจ็บปวดแต่เลือกจะสู้ไปกับทีม วันนี้ผมขอพูดว่าผมคือตำนานของสโมสร 17 ปีไม่มีใครทำได้วันนี้เราทำได้แล้วซนฮึงมินไม่ใช่แค่นักเตะจากเอเชียแต่เขาคือหัวใจของท็อตแนมฮอตสเปอร์และวันนี้เขาคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ